ครับ อุ้ยตายแล้วพี่น้อง คอครับมันอื่นเมื่อไรครับค่าคอมัน โอเคครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ๊บ อุ้ยจับถอนเบ็ดนะครับเนาะ ถึงตัวหน่อยนะมือนี่ ครับ โอ้อยู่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 พี่น้องอยู่ครับอยู่ครับอยู่ อยู่ครับผมอยู่ครับผม ครับ โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ตัวตรงครับพี่น้อง นี่ ครับ สามแต้มครับผม ตัวนี้ตัวงามครับพี่น้อง ครับ โอ้ อ้ายพี่น้อง ถือตัวอะไรก็ไม่รู้ ถือกบครับพี่น้อง อุ้ยตายแล้วพี่น้องโอ้ตายเยอะด้วยแต่ ว้าถือตัวโดนหรอวะครับพี่น้องมั้งครับ วางกล่องข้าวพี่น้อง ตัวครับ ว้าตัวใหญ่แต่พี่น้องเบิ่ง ตายแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับสวัสดีพี่ทุกท่านครับผม เจอกันช่วงตีหาน้อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามายามเบ็ดครับพี่น้องมาซ้ำหมายเก่าครับพี่น้อง เมื่อคืนมันถึงดีเนาะครับน้องว่านเนี่ย เลยเอามาซ้ำแค่15หลังครับพี่น้อง ผมใส่ไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ไม่ได้ยามเลย ใส่ไว้ซื้อแล้วก็มายามตอนเช้าทีเดียวครับ15หลังครับพี่น้องซ้ำหมายเก่าไปลุ้นน้ำกันครับผม บ่ถือครับ บ่ถือครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่กินครับ อันนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง อ่ะ ปลาคือบ่กินเบ็ดอ่ะ อันนี้ก็บ่ถืก เป็นอะไรหวา ทำไมไม่กินหนอ ใส่มือเดียวนึงคือดึงเบ็ดไว้ครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่กินครับผม เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เอ้า หลังนี้กินอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อตายแล้ววะครับพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว ครับ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง ปลาค่อครับ มันอื่นบ่ได้ครับ คาคอมัน โอเคครับผม เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ หมาก็มานำเนาะพี่น้อง กล้องก็ตั้งยาก มันคาคอพี่น้อง ตายเลย กัดไหลครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ ไปกันต่อครับผม โอ้ ผุ้นหลังหนึ่งครับ ผุ้นครับ ย่อมๆ อยู่ผุ้นครับ ปลาค่อครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ปลาช่อนครับผม ปลาช่อน อุ้ย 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 อุ๊บ เอ้า อุ้ย เจ็บถอนเบ็ดนะครับเนาะ ก็ถืกตัวน้อยแท้มื้อนี้ครับ พี่น้อง กัดเบ็ดพี่น้อง สองแต้มครับผม สองแต้มแล้ว ไปต่อครับ เอา หลังนั้นคือกัน เอา <coughs> โอ้ อยู่บ่เนาะพี่น้อง โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับผม อยู่ครับผม ครับ โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ตัวนี้ตัวตรงครับพี่น้อง นี่ กึบ สามแต้มครับผม เนาะ ตัวนี้ตัวงามครับพี่น้อง ครับ แจ๋วพี่น้อง โอ้ สวยๆ ครับพี่น้อง สามแต้มครับผม ไปต่อครับผม ผมใส่แค่ 15 หลังหนึ่งต่อครับ บ่ใส่หลาย ผมย้านมันบ่กินครับ ย้านมันลึงเหี่ย โอ้ สมุนมานำอีกแล้ว เรียกนำก้นดีดี หมาสองตัวนี่ ปูปลาจักหน่อยนะครับนี่ ปลาอ้อยเก่าเพิ่น อันนี้ถูกอะไรไหมเนี่ย เป็นจมๆ เอ้า อ้าย พี่น้อง ถืกตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ถืกกบครับพี่น้อง อุ้ย ตายแล้วพี่น้อง โอ้ ตายเยอะโดนแต่ ว้า ถืกตัวโดนหรอวะครับพี่น้อง เบิ่งครับ วางกล้องเข้าพี่น้อง เบิ่งครับ ว้า ตัวใหญ่แท้พี่น้องเบิ่ง ตายแล้วครับ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง เอฟเลยครับ ว้าด เบิ่งครับ โอเคครับ ผมอยากเก็บเด้อ สี่แต้มครับผม โอ้ย หมานแล้ววันนี้ ไปต่อครับผม อันนี้บ่กินครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่กิน เออ แปลก อ้าว โอ้ย ทางนี้หลุดแล้ววะพี่น้อง นะครับ โอ้ หลุดดีๆ ครับ สามหลังพุ้นก็บ่กิน เดี๋ยวจั่งมาปลดเอาพี่น้อง
นี่ครับผม ถือฮอดกบครับพี่น้อง ปลาค่อสามตัวครับพี่น้อง กบตัวหนึ่งครับ โอ้โห ใหญ่นะครับ โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวครับผม ยังคาปากอยู่เลยครับ มันอยู่บ่ได้ มันได้ตายเลย ตัวงาม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับ
บรรจง Family ครับผม พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มักคลิปดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกันก็แล้วกันนะครับเนาะ กดซับสไครบ์ให้นำแน่พี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับเนาะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวซอยแฟนก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม <coughs> หมายงามๆ ครับ หมายเก่าๆ นี่แหละ